สวัสดีครับนักศึกษาวันนี้เป็นครั้งที่ 18 นะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือความผิดเกี่ยวต่อชีวิตนะครับความผิดต่อชีวิตเนี่ยอย่างที่บอกแล้วนักศึกษาต้องไปดูอาญาหนึ่งนะอาญาหนึ่งไปทบทวนให้ดีๆนะเรื่องเจตนาประมาทไม่เจตนาไม่ประมาทคืออะไรการพยายามกระทำความผิดเป็นยังไงนะ จะสำคัญมากสำหรับการเรียนความผิดต่อชีวิตและร่างกายนะเพราะต้องนำมาใช้ด้วยนะครับความผิดต่อชีวิตเริ่มที่มาตราแรกมาตราแรกเนี่ยองค์ประกอบสั้นมากผู้ใดฆ่าผู้อื่นนะมาตรา288การกระทำคือการฆ่าวัตถุการกระทำคือผู้อื่น การฆ่าเนี่ยคือการทำให้ตายนะไม่จำกัดวิธีนะแต่ความตายนั้นต้องสัมพันธ์กับการฆ่านั้นต้องสัมพันธ์กับความตาย หมายความว่าการกระทำต้องสัมพันธ์กับผลนะครับความตายที่เกิดขึ้นนั้นจะต้องเกิดขึ้นเพราะการกระทำนั้นๆมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะกลับไปทบทวนอาญาหนึ่งนะ เช่น วิธีการทำให้ตายเนี่ยมีได้หลายวิธีนะ เขาถึงได้มีคำที่บอกว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา นะว่าเจตนาฆ่าเจตนาทำร้าย ต่างกันอย่างไรนะเจตนาฆ่าคือเจตนาทำให้ตายนะ ผู้กระทำมักจะบอกว่าตัวเองไม่ได้เจตนาฆ่าเจตนาทำร้ายแต่การกระทำของตัวเองนั้นจะเป็นเครื่องบ่งบอกว่าตัวเองผู้กระทำนั้นเนี่ย มีเจตนาฆ่าหรือเจตนาทำร้ายยกตัวอย่างเช่นอาวุธปืนเนี่ยโดยส่วนใหญ่สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามีเจตนาฆ่า นะแต่ถ้าเกิดสมมติปืนจะกลายเป็นเจตนาทำร้าย ก็ได้ยกตัวอย่างเช่นปืนเนี่ยเอาไว้ยิงนะแทนที่จะยิงก็เอาไปตบหัวคนซะอย่างนี้ จากเจตนาฆ่าอาจจะกลายเป็นเจตนาทำร้ายร่างกายก็ได้นะหรือปืนใช้ ยิงในจุดที่ไม่สำคัญเช่นเล็งไปที่หัวใจได้ไม่เล็งเล็งไปที่หัวแม่เท้านะ ถูกหัวแม่เท้าอย่างนี้อาจจะเจตนาทำร้ายก็ได้นี่คือกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนานะแต่ระเบิดเนี่ยเจตนาฆ่าแน่นอนนะ มีดอาจจะเป็นเจตนาทำร้ายก็ได้หรือเจตนาฆ่าก็ได้เช่น มีดเอามาปาดคออย่างเงี้ยนี่เจตนาฆ่านะแต่ถ้ามีดเอามา กรีดที่นิ้วมืออาจจะเป็นเจตนาทำร้ายก็ได้นะเพราะฉะนั้นดูที่การกระทำนะ การกระทำเนี่ยต้องสัมพันธ์กับผลแห่งการกระทำถ้าพิสูจน์ได้ว่ามีความสัมพันธ์กันผู้กระทำต้องรับผิดในผลนั้นด้วย ยกตัวอย่างเช่น ในกอยิงไปที่ในขอนะเล็งไปที่ในขอถูก เล็งหัวใจนะแต่ปรากฏไม่ถูกหัวใจนะเฉียวไปที่หูอันนี้เจตนาอะไร นะเล็งที่หัวใจนี่เท่ากับเจตนาฆ่าแล้วใช่ไหมเฉียวถูกหูแสดงว่าไม่ตายในกรมีความผิดฐานพยายามฆ่า288บวก80นะ80ก็คือการพยายามกระทำความผิดซึ่งกฎหมายบัญญัติว่าผู้ใดลงมือกระทำความผิดแล้วลงมือยิงไปแล้วเนี่ยคือลงมือนะแต่กระทำไปไม่ได้ตลอดอันนี้กระทำไปตลอดแล้วแต่ไม่บรรลุผลคือผลคือความตายไม่เกิดนะผู้กระทำจึงมีความผิดฐานพยายามฆ่านะ เพราะฉะนั้นการยิงไปโดยเล็งไปที่หัวใจและยิงไม่ถูกก็มีความผิดฐานพยายามฆ่า นะ ถ้ามีเหตุแทรกแซงเกิดขึ้น เหตุแทรกแซงนั้นจะต้องเป็นเหตุที่พึงคาดหมายได้ นะยกตัวอย่างเช่นนายกยิงไปที่นายขอถูกแขนนายขอตั้งเจตนาฆ่านะยิงที่หัวใจแต่ไปถูกแค่แขนนะนี่คือเจตนาฆ่านายขอยังไม่ตายนะยังไม่ตายนะยังไม่ตายก็ส่งตัวไปรักษาพยาบาล สุดท้ายนายขอถึงแก่ความตายความตายนั้นเกิดจากการติดเชื้อ นะไปรักษาแล้วติดเชื้อที่แผลนายขอไข่ก็ถึงแก่ความตาย สมประโยชน์นายกไหมนายกมีเจตนาฆ่าอันนี้สมประโยชน์ถูกไหมนายกมีเจตนาฆ่านายขอถึงแก่ความตายนายก ย่อมต้องรับผิดในผลแห่งความตายที่เกิดขึ้น แม้แผลติดเชื้อนั้นจะเป็นเหตุแทรกแซงแต่ถือว่าเหตุแทรกแซงที่เกิดจากการรักษาพยาบาลเป็นเหตุแทรกแซงที่พึงคาดหมายได้ผู้กระทำจึงต้องรับผิดในผลที่เกิดขึ้น หรือผู้เสี่ยงภัยผู้เสียหายเสี่ยงภัยยอมเสียหายเอง ยกตัวอย่างเช่น นายขอไข่ถูกยิงที่แขน นายขอไข่ไม่ยอมกินยาไม่ยอมรักษาตัวปล่อยจนแผลเน่าแล้วก็ถึงแก่ความตาย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุแทรกแซงที่พึงคาดหมายเช่นเดียวกันเพราะถือว่าเกิดจากการรักษาพยาบาล นะ หรือ ถ้าเป็นกรณีเหตุแทรกแซงที่ไม่อาจคาดหมายได้ยกตัวอย่างเช่น เมื่อสักครู่นี้นายก ยิงไปที่นายขอ ถูกที่หัวไหล่ ยังไม่ถึงแก่ความตาย ปรากฏว่าระหว่างนายขอไปรักษาที่โรงพยาบาลนั้น มีคู่อริของนายขออีกกลุ่มหนึ่งมายิงถล่มนายขอจนถึงแก่ความตายถามว่านายกต้องรับผิดในผลแห่งความตายของนายขอที่เกิดจากคู่อริถล่มไหม การที่คู่อริของนายขอไข่มาถล่มยิงถล่มที่โรงพยาบาลเป็นเหตุแทรกแซงถูกต้องไหม แต่เป็นเหตุแทรกแซงที่ไม่อาจคาดหมายได้ใครจะมาคาดหมายได้ว่าจะมีคนมายิงถล่มกันที่โรงพยาบาลทำให้นายขอไข่ถึงแก่ความตายเพราะฉะนั้นนายกไม่ต้องรับผิดในผลแห่งความตายของนายขอนายกรับผิดเพียงฐานพยายามฆ่านายขอเท่านั้นนะ มีเหตุแทรกแซงอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณี mercy killing นะหรือกรณีการุณยฆาตอันนี้เป็นกรณีของต่างประเทศที่เกิดขึ้นนะยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยนายกถูกยิงนะบาดแผล ที่หัวไหล่นะไปรักษาตัวนะญาติก็เห็นว่าโอ้โหทรมานมากแต่หมอไม่ให้ความเห็นว่า อาจจะรักษาหายนะ ญาติเห็นนายกมีสายระยงระยาง คิดว่าต้องตายแน่ๆ ถอดเครื่องช่วยหายใจออก นะแล้วก็เอานายขอไปตายที่บ้านสุดท้ายนายขอก็ถึงแก่ความตายเพราะไม่มีเครื่องช่วยหายใจความตายที่เกิดขึ้นจะเกิดจากการกระทำที่ญาติถอดเครื่องช่วยหายใจ อันนี้ถือเป็นเหตุแทรกแซงถูกไหมนะเพราะมีการกระทำอื่นที่เกิดขึ้นเหตุแทรกแซงนี้จากการที่ญาติถอดเครื่องช่วยหายใจนั้นถือว่าเป็นเหตุแทรกแซงที่ไม่อาจคาดหมายได้นายกไม่ต้องไปรับผิดในผลแห่งความตาย ที่เกิดขึ้นนะอันนี้ก็คือการกระทำคือการฆ่านะ วัตถุแห่งการกระทำคือผู้อื่นผู้อื่นต้องไม่ใช่ตัวเองฆ่าตัวตายไม่มีความผิดนะแต่ถ้าเกิดพยายามให้คนอื่นฆ่าตัวตายยุยงส่งเสริมให้คนอื่นฆ่าตัวตายนี้เป็นความผิดนะเดี๋ยวเราไปเรียนกันนะแต่ฆ่าตัวเองตายเนี่ยไม่เป็นความผิดนะ ไปหาผู้ช่วยเหนี่ยวไกมาบอกอยากตายไอ้คนช่วยเหนี่ยวไกเนี่ยมีความผิดนะคำว่าผู้อื่นนั้นต้องมีสภาพบุคคลในขณะที่ฆ่านะต้องคลอดออกมาแล้วอยู่รอดเป็นทารกถ้ายังไม่คลอดมีความผิดฐานทำแท้งนะอันนี้ไม่ถือว่ามีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นนะต้องมีสภาพบุคคลด้วยนะการคลอดนั้นก็ต้อง มีการหายใจมีหัวใจเต้นนะเต้นได้เพียง1วินาทีก็ถือว่า คลอดแล้วเพราะฉะนั้นการทำแท้งกับการฆ่านี้ใกล้เคียงกันมากนะลูกอูแวะมาหนึ่งอูแวะเห็นลูกจะทำแท้งแสดงว่าไม่แท้งใช่ไหมบีบคอลูกตายนี้มีความผิดฐานฆ่าคนตายนะไม่ใช่มีความผิดฐานทำแท้งนะแต่ถ้าเกิดเอาอะไรไปเหนี่ยวเกี่ยวรกให้ออกมาโดยยังไม่มีสภาพบุคคลนี้มีความผิดฐานทำแท้งนะ การอยู่รอดต้องอยู่รอดด้วยตนเองจนกว่าจะหายใจได้นะหายใจได้ปุ๊บ1วินาทีบีบคอตายก็มีความผิดฐาน ฆ่าคนตายนะ องค์ประกอบภายในผู้กระทำต้องรู้สำนึกในการกระทำอันนี้เป็นทบทวนนะทบทวนอาญาหนึ่งนะต้องมีเจตนาต้องรู้ว่านั้นคือการฆ่าแล้วก็ต้องรู้ว่าทำให้ตายนะยกตัวอย่างเช่นในก เจตนาฆ่าในขอ นะในกอยิงไปที่ศพของในขอเห็นในขอดอนอยู่นึกว่าในขอมีชีวิตยิงไปที่ศพ ถามว่าในกอมีความผิดฐานฆ่าคนตายไหมต้องตอบว่าไม่มีนะขาดองค์ประกอบของความเป็นผู้อื่นเพราะในขอถึงแก่ความตายไปก่อนที่ในกอจะยิงแล้วนะอันนี้อาญาหนึ่งเลยนะก็ขาดองค์ประกอบถือว่าไม่มีเจตนาฆ่านะ อันนี้ก็คือความผิดตามมาตรา288ความผิดฐานฆ่าผู้อื่นส่วนมาตรา289ก็เป็นเหตุฉกรรจ์เหตุฉกรรจ์คือเหตุที่ต้องรับโทษหนักขึ้น อันแรกก็คือฆ่าบุพการีนะบุพการีก็คือบิดามารดาปู่ย่าตายายนี่ดูทางสายเลือดนะผู้สืบสันดานฆ่าบุพการีเนี่ย หลานฆ่าปู่หลานฆ่าพ่อลูกฆ่าพ่ออะไรพวกนี้นี่บุพการีทั้งสิ้นนะดูความสัมพันธ์ทางสายเลือดเป็นหลัก บุตรบุญธรรมฆ่าผู้รับบุตรบุญธรรมไม่ใช่ฆ่าบุพการีนะเพราะไม่ได้ผ่านสายเลือดเลยเราจะไปรับใครเป็นบุตรบุญธรรมก็ได้นะเพราะฉะนั้นคำว่าบุพการีกับผู้สืบสันดานนั้นดูตามความเป็นจริงพ่อแม่ไม่จดทะเบียนสมรสกันลูกออกมาลูกก็ยังเป็นผู้สืบสันดานของพ่อและแม่ พ่อและแม่ยังเป็นบุพการีอยู่นะอันนี้คือกรณีแรกกรณีที่2ฆ่าเจ้างานซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเพราะได้กระทำการตามหน้าที่การกระทำการตามหน้าที่ก็ต้องมีหน้าที่ด้วยนะออกเวรแล้วไปพักผ่อนอย่างนี้ไม่ใช่ว่าฆ่าเจ้างานกระทำการตามหน้าที่นะเจ้างานวิ่งไล่จับคนร้ายเราไปยิงเจ้างานอันนี้ถือว่ากระทำการตามหน้าที่นะ ฆ่าผู้ช่วยเหลือเจ้างานผู้ช่วยเหลือก็คืออาจจะเป็นบุคคลที่เจ้างานร้องขอให้ช่วยเหลือ ฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะการไตร่ตรองไว้ก่อนคือการที่ผู้กระทำมีโอกาสคิดทบทวนเช่นวางแผนมีการประชุมกินเหล้าย้อมใจก่อนไปฆ่าอันนี้เรียกว่าไตร่ตรองไว้ก่อนนะอันนี้ก็ต้องรับโทษหนักขึ้นนะฆ่าโดยทรมานหรือทารุณโหดร้ายการกระทำโดยทรมานฆ่าโดยทรมานคือไม่ทำให้ตายในทันทีแต่ทำให้ทุกขเวทนาก่อนตายเช่นใช้เชือกรัดคอลากไปบนถนน นะแล้วยังไม่ตายเอาไปแขวนบนคือจนถึงแก่ความตายนี่ทรมาน นะฆ่าโดยทารุณโหดร้ายเช่นเชือดคอเด็กนะฆ่าล้างครอบครัวเชือดคอเด็กไปทีละคนให้พ่อแม่ดูอะไรอย่างเงี้ยนี่ถือว่าเป็นฆ่าโดยทารุณโหดร้ายนะ ถ้าตายทันทีไม่เรียกว่าทรมานนะ ยิงตายทันทีไม่เรียกว่าทรมานยิงไม่ตายนะเอาเชือกแขวนคออีกอย่างนี้ทรมานแน่ไม่ตายทันที ฆ่าเพื่อเตรียมการหรือเพื่อความสะดวกเพื่อกระทำความผิดอย่างอื่นเช่น จะไปข่มขืนผู้หญิงจึงฆ่าผู้ชายอย่างเงี้ยเพื่อเตรียมการข่มขืนผู้หญิงฆ่าแฟนเขาอันนี้ก็เป็นความผิดตามวงเล็บ6ฆ่าเพื่อจะเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์ นะเช่นฆ่าเพื่อจะลักทรัพย์อย่างนี้เป็นต้นนี้ก็จะเป็นเหตุฉกรรจ์ต้องรับโทษหนักขึ้น ฆ่าโดยไม่เจตนานะไม่เจตนาหมายความว่าเขามีเจตนาแค่ทำร้ายแต่สุดท้ายผลของการกระทำคือความตายเกิดขึ้นนะอันนี้มีเป็นความผิดตามมาตรา290เช่นเราก้อนหินขว้างหัวเพื่อนเราเจตนาอะไรก้อนหินขว้างหัว เจตนาทำร้ายนะแต่ปรากฏว่ามันถูกหัวแล้วหัวมันล้มน็อกหัวฟาดพื้นไปเส้นเลือดในสมองแตกตายอย่างนี้ ผลแห่งความตายคือเกิดขึ้นเราจึงมีความผิดตามมาตรา290เป็นการฆ่าโดยไม่เจตนาคือเกิดจากการทำร้ายแล้วมีผลก็คือความตายเกิดขึ้นเราจึงต้องรับผิดในผลแห่งความตายที่เกิดขึ้นนั้น นะ ผลแห่งความตายนั้นต้องเป็นผลธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ นะแล้วผู้กระทำต้องมีเจตนาเริ่มจากเจตนาทำร้ายนะ โดยผู้กระทำไม่ได้เจตนาฆ่าถ้าเจตนาฆ่าแล้วไม่ตายก็เป็นความผิดฐานพยายามฆ่านะนี่กลับไปทบทวนดีๆนะอาญาหนึ่ง มาตรา291ฆ่าโดยประมาทไปทบทวน59วรรค4การทำโดยประมาทคืออะไรคือการกระทำที่ไม่ได้เจตนานะเพราะฉะนั้น ตอบข้อสอบมาเจตนาและประมาทไปด้วยกันไม่ได้เลยนะเพราะประมาทไม่ใช่เจตนานะ ก็โดยกระทำโดยปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลเช่นว่านั้นจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการความระมัดระวังต้องใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้เช่นขับรถ นะต้องใช้ความระมัดระวังไม่ใช้ความระมัดระวังไปชนคนตายอันนี้ก็มีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยประมาทนะอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นประมาทเนี่ยให้ไปดูองค์ประกอบว่าประมาทเป็นยังไง เอารถที่ล้อมันจะหลุดแล้วไปวิ่งบนถนนนะ ต้องปกติเราต้องใช้ความระมัดระวังใช้รถที่มันมีสภาพสมบูรณ์ในการไปวิ่งอันนี้ก็เป็นความผิดฐานประมาทได้นะ ทำให้ผู้อื่นฆ่าตัวตายอย่างเมื่อกี้ที่บอกนะมาตรา292คนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยไม่มีความผิดแต่ถ้าเราไปยุยงส่งเสริม นะทำการทารุณหรือทำอื่นให้เขาฆ่าตัวตายโดยเราไม่ได้ฆ่าเลยนะ อย่างนี้ ถือว่าเรามีความผิดตามมาตรา292เช่นมีคนเป็นอัมพฤกษ์อยู่คนหนึ่งปล่อยให้ สภาพความเป็นอยู่เนี่ยอยู่กินแบบอดอดอยากอยากนะเอาข้าวผสมกับมูลสัตว์ให้กินอย่างนี้เป็นต้นคูอย่างนี้เป็นต้นจนสุดท้ายเขาอยู่ด้วยไม่ไหวเขาฆ่าตัวตายนี่คือการกระทำโดย ทารุณให้ผู้อื่นฆ่าตนเองตายนะปล่อยสัตว์ร้ายเอาไว้ หรือ293ยุยงให้เขาฆ่าตัวเองตายถ้าบุคคลนั้นยังมีอายุไม่เกิน16ปี นะบอกไอ้หนูมึงไปฆ่าตัวตายเลยเป็นคนอย่างนี้ทำไมโง่จังอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะบุคคลอายุไม่เกิน16ปีเนี่ยวุฒิภาวะเขายังไม่พร้อมนะถ้า ทำให้เขา อยู่ในสภาพที่ไม่รู้สำนึกนะเช่นป่วยหรือเป็นโรคจิตอะไรพวกนี้ประกอบด้วย การที่เราไปยุยงอย่างนั้นแม้เราจะไม่ฆ่าเขาเราก็มีความผิดตามมาตรา293ที่ช่วยเหลือยุยงให้ผู้อื่นฆ่า ตัวเองตายนะ การยุยงส่งเสริมเนี่ย อาจจะบอกว่าเป็นลัทธิบอกว่ากินยานี้แล้วก็จะมีสมบูรณ์แต่ยิงเป็นยาพิษอย่างนี้เป็นต้น นะ294ชุลมุนเป็นเหตุให้คนตายอันนี้ไม่รู้ว่า ความตายเกิดขึ้นจากใครนะแต่เข้าร่วมในการชุลมุนเช่นไปชุมนุมในม็อบแล้วมีการยิงเสียงปืนยิงขึ้นหนึ่งนัดมีคนตายนะเราเข้าร่วมในการชุลมุนต่อสู้ตั้งแต่3คนขึ้นไปแล้วมีการความตายเกิดขึ้นเราต้องมีความผิดตามมาตรา294นะการชุลมุนคือต้องไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ต้องมีความหมายตั้งแต่หมายถึง2ฝ่ายเข้าร่วมทำร้ายต่อสู้ทะเลาะวิวาทกันนะแล้วก็มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งถึงแก่ความตาย นะที่เกิดจากการชุลมุนนั้นนะถ้าทราบว่าใครเป็นผู้ตาย อันนี้ก็จะมีความผิดคนที่ ฆ่านั้นก็จะมีความผิดตามมาตรา288อีกบทหนึ่งต่างหากสำหรับคนนั้นแต่คนที่ร่วมในชุลมุนต้องรับผิดตามมาตรา294ทั้งหมดนะก็จบเป็นความผิดสำหรับความผิดต่อชีวิตนะในครั้งนี้อย่าลืมกลับไปทบทวน อาญาหนึ่งนะครับวันนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ